สนับสนุนรายการโดย หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้จันทร์ที่ สามสิบ กันยายนแล้วนะคะช่วงเวลานี้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะที่ถูกน้ำท่วมหนักอยู่ระหว่างการฟื้นฟูนะคะหลังน้ำท่วมนะคะเหตุการณ์ตรงนี้หลายที่น้ำเริ่มลดแล้วผู้คนเริ่มกลับเข้าบ้านได้การใช้ไฟฟ้าสำคัญค่ะว่าต้องปลอดภัยนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาระดมสิบภาคีเครือข่ายนะคะที่ไปช่วยฟื้นฟูบ้านเรือนให้ประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการใช้กระแสไฟฟ้าค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมคะมีบ้านเรือนที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายมากกว่า หนึ่งแสน ครัวเรือนทีเดียวค่ะ พี เอ ก็ระดมสรรพกำลังไปช่วยเหลือฟื้นฟูในครั้งนี้ค่ะคุณสุภชัยเอกอุ่นเขามีการปล่อยขบวนรถกันไปแล้วนะคะคุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในการปล่อยขบวนรถที่ขนอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องไม้เครื่องมือที่สิบภาคีเครือข่ายร่วมกันลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในโครงการ พี อี เอ ฟื้นฟูห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนค่ะ ภาคีเครือข่ายร่วมแรงร่วมใจในการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือนของประชาชนนะคะที่ได้รับความเสียหายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเพิ่มความปลอดภัยในการใช้กระแสไฟฟ้า ก็ไปช่วยปรับเปลี่ยนอะไรที่เสียก็เปลี่ยนนะคะอะไรที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นสนิมเป็นมีดินอุดตันอยู่ก็เปลี่ยนก่อนที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าต้องมั่นใจว่าปลอดภัยนะคะเปลี่ยนอะไรให้บ้างอย่างเช่นการติดตั้งสวิตช์ไฟฟ้าเต้ารับไฟฟ้าเมนเบรกเกอร์สายไฟฟ้าชุดหลอดไฟเครื่องตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี และติดตั้งสายดินให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยค่ะอ่ะไปฟังเสียงผู้ว่าค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดโครงการ พี เอ ฟื้นฟูห่วงใยความปลอดภัยประชาชน ซึ่งวันนี้เป็นวัน kick off ร่วมกับภาคีเครือข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและบริษัทต่างๆ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านของอุปกรณ์ไฟฟ้าค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ
ลงไปทำอะไรให้กับชาวบ้านบ้างคะแต่ละครัวเรือน
ตรวจสอบระบบจำหน่ายไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะภายในบ้านของผู้ใช้ไฟฟ้า ทุกๆองค์กรทุกๆเครือข่ายเนี่ยสนับสนุนทั้งวัสดุอุปกรณ์ทั้งกำลังทั้งยานพาหนะขึ้นไปช่วยกันครับ
ปลั๊กสวิตช์ไฟในแต่ละครัวเรือนเนี่ยถูกท่วมเสียหายมากมายเลยอะเราไปช่วยเปลี่ยนด้วยไหมคะ
ปลั๊กสวิตช์ที่เสียหายทั้งหมดเนี่ยถ้าติดโคลนติดอะไรต่างๆแล้วสามารถที่จะมีทรายเข้าไปส่วนใหญ่จะเปลี่ยนใหม่ให้เลยก่อนจะจ่ายไฟมีการตรวจว่าไฟฟ้ารั่วหรือไม่ถ้ารั่วเราจะไม่จ่ายไฟโดยเด็ดขาดต้องหาจุดรั่วนั้นแล้วแก้ไขให้เรียบร้อยซะก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับ
เป้าหมายของ พี อี เอ กับสิบภาคีเครือข่ายครั้งนี้คืออะไรคะ
พี เอ เองสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้ใช้ไฟอยู่แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยมากก็อยากให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งเข้าไปดำเนินการให้กับผู้ใช้ไฟ
ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟ
ครับผมตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพื้นที่นะฮะได้เร่งดำเนินการเพื่อให้บ้านผู้ใช้ไฟที่เกิดผลกระทบด้านอุทกภัยเนี่ยจ่ายไฟฟ้าไปแล้วนะฮะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นห่วงเป็นใยฮะในการที่จะดำเนินการฟื้นฟูสภาพการจ่ายไฟให้มาไวที่สุดเพื่อให้พี่น้องกลับมาสู่การใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วที่สุดนะครับและใช้ไฟอย่างปลอดภัยด้วยครับ
ที่สำคัญย้ำที่ปลอดภัยนะคะซึ่งสิบภาคีเครือข่ายเนี่ยระดมทั้งสายไฟปลั๊กสวิตช์นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะคะที่น้ำท่วมหนักทั้งภาคเหนือและภาคอีสานค่ะเพื่อไปช่วยชาวบ้านนั่นเองนะคะให้ใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยค่ะ ไปดูการพัฒนาเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกันบ้างค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่แปลงปลูกผักไฮโดรโปนิกที่น้องๆนักเรียนและคุณครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยน้ำขุ่นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเขาช่วยกันปลูกขึ้นค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วยกันหยอดเมล็ดพันธุ์นะคะจนผักนั้นเติบโตนำไปขายได้ค่ะและโครงการนี้นะคะได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีด้านที่หนึ่งด้านการเกษตรกรรมจากการนำเสนอผลงานแนวปฏิบัติที่ดีการดำเนินงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเขาจัดประกวดขึ้นค่ะ โหผักสดๆน่ากินมากเลยอะใครปลูกผักนี้คะ โอ้ช่วยกันทั้งนักเรียนและคุณครูด้วยคุณครูคะแนวคิดในการทำโครงการนี้คืออะไรคะ
ปัจจุบันนี้นะคะคนหันมารักสุขภาพนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยปลูกผักปลอดสารพิษ เรียกผักนี้ว่าผักไฮโดรโปนิกค่ะ
ปลูกแล้วทำยังไงต่อล่ะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปจำหน่ายแล้วก็แปรรูปค่ะ จำหน่ายได้ทั้งเป็นต้นแบบนี้กินสดๆนะคะ เป็นผักสลัดเงี้ยค่ะ หรือว่าจะนำไปแปรรูปทำสลัดโรลแล้วก็แซนด์วิชก็ได้ค่ะ
เด็กๆนักเรียนมีส่วนร่วมยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
การเพาะเมล็ดค่ะ คีบเมล็ดใส่ลงในกล่อง ใส่ในกล่องครบทุกต้นแล้วปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาหนึ่งคืน เอาออกมาด้านนอกในอุณหภูมิปกติหนึ่งคืน วันที่สามจะมีรากงอกออกมาจากเมล็ดค่ะ
วันที่สามจะเห็นรากงอกจากเมล็ดแล้วแล้วพอรากงอกแล้วทำยังไงต่อคะ
เวลารากงอกใช้ที่คีบใส่ลงในฟองน้ำทิ้งไว้เวลาสี่สิบวันแล้วมีต้นกล้าสามใบแล้วเอาถ้วยปลูกใส่ลงในราง
อ๋อพอเขามีสามใบแล้วค่อยเอามาลงรางตรงนี้
ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อจ๊ะ
ให้อาหารสารละลายธาตุ เอ บี ค่ะ
ผักได้สิบสี่วันเนี่ยจะเริ่มมีใบอ่อนแล้วก็มาลงรางตรงนี้นะคะครูคะการดูแลระบบน้ำเป็นยังไง
ตอนแรกนะคะก็ต้องใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะเติมปุ๋ยไปพร้อมๆกันเลย ปุ๋ยเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะคะ เป็นปุ๋ย A กับปุ๋ย B ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็ปรับระบบน้ำก็คือจะมีหัวก๊อกน้ำตรงนี้ ทดสอบดูก่อนว่าน้ำจะไหลลงรางหรือเปล่า ถ้าไหลครบทุกตัวแล้วเราจะนำผักมาใส่เพื่อที่ผักเนี่ยจะได้ไม่ตายเวลาเราย้ายลงมาตรงนี้ค่ะ
เรียกว่าคุณครูเนี่ยอยู่เป็นคนควบคุมดูแลและมีน้องๆนักเรียนเนี่ยรับผิดชอบในการตั้งแต่หยอดเมล็ดพันธุ์ผักปลูกผักมาถึงดูแลขั้นตอนต่างๆมาถึงวันนี้ได้รางวัลเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ
แล้วการตลาดล่ะเอาไปขายที่ไหน
ขายในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็เพจโรงเรียนค่ะ
เรียกว่ามีทั้งขายเป็นผักสลัดแล้วก็รวมถึงเป็นโลสลัดด้วย
ใช่ค่ะ
รายได้เป็นยังไงบ้าง
ได้กำไรค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะให้เด็กเป็นรายได้ระหว่างเรียนไปด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นการสร้างความรับผิดชอบร่วมกันในการดูแลผักไฮโดรโปนิกตรงนี้นะคะและสิ่งที่น้องๆได้คือความภูมิใจนะคะที่ได้มีผักแบบนี้รับประทานด้วยแล้วก็ส่งขายได้ด้วยนะคะ คุณครูคะนอกจากขายเป็นผักสลัดแล้วเนี่ยเรายังมีการทำที่หลากหลายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะนำผักสลัดในแปลงของเรานะคะ มาแปรรูปเป็นสลัดโรลแล้วก็แซนด์วิชค่ะ โดยมีตัวแทนนักเรียนนะคะ เป็นผู้ทำค่ะ
ท่านผู้ชมคะสลัดโรลน่ารับประทานมากเลยอะแล้วผู้ปกครองมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ส่วนละซื้อค่ะ รสชาติดีค่ะ อร่อยดี ผักสดดีค่ะ
เป็นโรลก็อร่อยด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะชิมแล้วรสชาติดีมากเลยนะคะและโรงเรียนแห่งนี้นะคะทำการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก นะคะมีนักเรียนหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนใช่ไหมคะและมีการสนับสนุนจากทางอบต.มหาวันด้วยอบต.คะสนับสนุนอะไรบ้าง
ในส่วนของอบต.มหาวันนะครับก็ได้จัดสรรงบประมาณนะครับในโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน
นอกจากเงินงบประมาณแล้วเนี่ยเรื่องของการให้ความรู้หรือว่าการตลาดช่วยอะไรบ้าง
การให้ความรู้นะครับเรามีในส่วนของนักวิชาการนะครับเข้ามาช่วยในการสนับสนุนในส่วนของเกษตรอำเภอนะครับเราจะประสานงานให้เข้ามาดูแลในส่วนของโรงเรียนด้วยครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีเป้าหมายเรื่องนี้อย่างไรไปฟังอธิบดีค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ใช้แผนพัฒนาและเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฉบับที่ห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบถึงหกสิบเก้า เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษาและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่จะสนับสนุนการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการพัฒนาบุคลากรและการพัฒนาสนับสนุนงบประมาณให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของเด็กและเยาวชนในพื้นที่เป้าหมายตลอดจนร่วมกันผลักดันให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมเหมาะกับบริบทของแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมกับทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะฮะในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร สิบแปด แห่งในพื้นที่ สี่ จังหวัดมีสถานศึกษาที่เข้าร่วมในโครงการ สามสิบเก้า แห่ง มีเด็กเล็กและนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้สนับสนุนงบประมาณให้สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการแห่งละ สองแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดล้านแปดแสน บาท เพื่อใช้ในการพัฒนางานวิชาการและคุณภาพการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้รับโอกาสในการศึกษา มีสุขภาพที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สามารถพัฒนาตนเองและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ อันเป็นพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยน้ำขุ่นนะคะเป็นตัวอย่างของโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดีเพื่อสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะให้เติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพามาดูการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานสีเขียวนะคะสักครู่ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดก๊าซคาร์บอนในทุกกิจกรรมของชีวิต ด้วยนวัตกรรม Smart Energy เพื่อก้าวสู่สังคม Carbon Free Society ให้เกิดขึ้นจริง เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะ เพื่อสังคมไร้คาร์บอน พี อี เอ
สนับสนุนรายการโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
มาดูเรื่องพลังงานสะอาดกันค่ะท่านผู้ชมคะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะลงนามเปิดรับซื้อไฟฟ้าสีเขียวนะคะเฟสที่สองค่ะกำหนดรับซื้อก็คือพลังงานลมนะคะหกร้อยเมกะวัตต์และโซลาร์ฟาร์มอีก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ค่ะ คุณเสมอใจสุขสุเมธประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้ลงนามในประกาศเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Tariff ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มยื่นเสนอขายไฟได้ตั้งแต่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะโดยผู้ผลิตไฟฟ้า เอส พี พี ให้ยื่นกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและ วี เอส พี พี ให้ยื่นกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะสาระสำคัญในครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดรับซื้อไฟฟ้าสีเขียวเฟสสองพลังงานลมรับซื้อไม่เกินหกร้อยเมกะวัตต์ค่ะราคาหน่วยละสามบาทสิบสตางค์ แล้วก็โซลาร์ฟาร์มนะคะรับซื้อไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ราคา สองบาทสิบหก สตางค์ค่ะก็จะเน้นสิทธิผู้ที่ไม่ได้รับการเลือกในโครงการไฟฟ้าสีเขียวในเฟสแรกแต่ผ่านเกณฑ์เทคนิคขั้นต่ำและได้ประเมินความพร้อมตามเกณฑ์คะแนนเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้นค่ะก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะนี่คือราคาของโซลาร์ฟาร์มค่ะสองบาทสิบหก สตางค์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันทางททบห้าจันทร์อังคารพุธ สิบโมงเช้านะคะสวัสดีค่ะ